วูบนั้นเราก็คิดว่าเฮ้ยเขาจะเกลียดเราปะวะ วันนี้มาเปิดคาเฟ่ข้างล่าง หิวอดรนทนไม่ได้สั่งกาแฟคาราเมลมัคคิอาโต้ที่ร้าน Unbirthday Cafe นี่คือกาแฟสดที่ถูกต้อง อร่อย รู้สึกดีอะ เนื่องจากดูซีรีส์เกาหลีเยอะก็เลยสั่งกิมจิมาด้วย อันนี้ราคา 35 บาท กลับมาสู่ที่เดิมที่ที่เคยคุ้นตา จำทฤษฎีที่เราเคยติดค้างเอาไว้ได้ไหมคะ นั่นคือเรื่องของหน้ากาก หน้ากากที่ถืออยู่หนึ่งในนั้นคือหน้ากากคนดี อาการหน้ากากคนดีเนี่ย คือกลัวไม่เป็นคนดีต่อหน้าคนอื่น กลัวคนอื่นหาว่าเป็นคนเห็นแก่ตัว กลัวคนอื่นหาว่าเป็นคน หยิ่ง หาว่าเป็นคนอย่างโน้น เป็นคนอย่างนี้ ทำทุกอย่างโดย mindset ว่าแคร์คนอื่น โอเค ที่เราพยายามทำกับตัวเองตลอดคือพยายาม work กับจุดนี้ของตัวเอง พยายาม work กับไอการแคร์คนอื่นจนเกินไปเนี่ย เรามีเรื่องจะเล่าให้ฟัง มันอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวหน่อย แต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราจริงๆ ก็คือ เคยมีเพื่อนมายืมเงินเรา ก่อนหน้านี้เราก็จะให้ยืมให้ยืมให้ยืมใช่ไหมคะ แล้วตอนนั้นอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากปกป้องสิทธิ์ตัวเองอะเพราะมันเป็นเงินของเรา มันเป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะให้ยืมหรือไม่ให้ยืมก็ได้ใช่ไหม แต่ในใจเราก็กลัว กลัวว่าถ้าเราพูดไป ถ้าเราปฏิเสธออกไป มันจะเกิดผลไม่ดีหรือเปล่า เพื่อนจะเกลียดเราหรือเปล่า เพื่อนจะหาว่าเราหยิ่ง หาว่าเราเห็นแก่ตัว หาว่าเรานู่นนี่นี่นั่นหรือเปล่า ซึ่ง วันนั้นเราแบบ เฮ้ย เราอยาก respect ตัวเองอะเราอยากเคารพตัวเองอะเราอยากเคารพสิทธิ์ตัวเองอะ เราลองพูดไป วูบนั้นเราก็คิดว่าเฮ้ย เขาจะเกลียดเราปะวะ แล้วอีกวูบนึงเราก็คิดได้ว่า ถ้าเขาเกลียดเรากับการที่เรากล้าปกป้องสิทธิ์ตัวเอง ทั้งๆที่เรามีสิทธิ์ แปลว่าเขาไม่ได้รักเราจริง แปลว่าคนคนนี้ไม่ได้แคร์เราเลย แล้วเราจะต้องแคร์คนคนนี้ที่ไม่แคร์เราหรอ แล้วเหตุการณ์วันนั้นอะในใจกลัวมาก กลัวมาก กลัวจริง แล้วเราต้องขอบคุณเพื่อนมากที่ ตอบเราด้วยคำคำนี้ เพื่อนตอบมาว่า โอเค เราเข้าใจแก เราเข้าใจสิ่งที่แกคิดอยู่ เฮ้ย moment นั้นเราแบบโล่งอกเหมือนแบบเฮ้ยทันทีที่เรากล้าปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง โดยที่มันไม่ได้ไปทำร้ายใครอะ เรารู้สึกภูมิใจในตัวเองมากเลยเว้ย เรารู้สึกภูมิใจแบบ เจ๋งว่ะ ณวันนั้นณวันที่เรากล้า แคร์ตัวเองมากพอ ในขณะที่เราก็ balance แคร์ความรู้สึกของคนอื่นด้วย ไอ้หน้ากากคนดีที่ถืออยู่อะถามว่าเรายังเป็นคนดีอยู่ไหมเราก็ยังเป็นคนดีอยู่นะ เราก็ยังเป็นเราแล้วก็ยังเป็นปรางยังเป็นครูปรางของหลายๆคนอยู่ ฉะนั้นสิ่งที่เราจะบอกคือ เราเองไม่ได้แบบ perfect 100% ใครที่ดูอยู่ อยากให้คิดว่าเราสองคนเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนที่แบบพร้อมจะ work ไปด้วยกัน พร้อมที่จะโตไปด้วยกัน พร้อมที่จะเติบโตทางปัญญา ทางใจ ทางการใช้ชีวิตไปด้วยกัน เวลามีเรื่องอะไร เราก็จะพยายามมาแชร์เท่าที่เราแชร์ได้ หน้ากากแรกแนะนำไปแล้วคือหน้ากากคนดี อุ้ยผิดฝั่ง แล้วเดี๋ยวจะมาแนะนำหน้ากากต่อๆไป จะบอกเลยว่า มนุษย์หนึ่งมนุษย์เนี่ยซับซ้อน มีหลายหน้ากากให้ถือบางคนถือหลากหลายหน้ากากมากจนงงไปหมดแล้วว่าข้างในฉันเป็นยังไงฉันเป็นอะไรอยู่ ก็อยากจะบอกทุกคนว่า work ไปด้วยกันโตไปด้วยกันนะจ๊ะ อ๋อ ขายของ เราตกใจมากที่เราเปิด free class ใช่ไหมคะ ที่จะจัดวันศุกร์เราแบบจัดด่วนมาก แล้วมีคนสนใจเราตั้งชื่อคลาสว่าตามหาตัวตนที่หายไป มีคน get เราด้วยอะตอนที่เราไปบอกเพื่อนว่าเราจะเปิดคลาสเนี้ยเพื่อนแบบปรังจ้า ชื่อน่ะ ติดไปไหม แล้วเราแบบเอาเหรอ ติดไปเหรอ แล้วพอเราโพสต์ มีคน get แม่ มีคน get แล้วมีคนลงแล้วมีคนแบบเล่นโพสต์ภาพ แก้วกาแฟด้วยเราแบบอุ๊ยขอบคุณมากแล้วเดี๋ยวมาเจอกันวันศุกร์ อยากแล้วเรารับน้อยมากเพราะเราอยากคุยกับทุกคนเข้าใจเราใช่ไหมเราเป็นสายอยากคุยด้วย จริงขอบคุณที่กล้าลงสมัครในสิ่งที่ ติดติดงงๆนะคะ แต่รับรองว่า เรามีเรื่องที่จะ แชร์ อยากแชร์อยากแชร์เข้าใจไหมอยากแชร์ ส่วนคลาสไม่ฟรีก็มีนะจ๊ะ วันอาทิตย์นี้ 12 เมษายน เราเปิดคลาส casting ชื่อคลาส Cast Me มา cast ฉันสิ มา cast ฉันสิ เราจำลองสถานการณ์ในห้อง cast ถ้าสมมุติช่วงนี้มันไม่มี cast งาน ไม่มีไป cast งานใช่ไหมแต่ถ้าอยู่บ้านแล้วกลัวแบบ skill acting เดี๋ยวมันจะแบบขึ้นสนิม เข้าคลาสนี้ได้เลย ซึ่งเหมือนเดิม เพราะรับคนน้อยมาก ตอนนี้ จะเต็มแล้วนะจ๊ะ ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ก็รีบๆกดนะคะ ชื่อคลาส Cast Me นะคะ ถ้าสมมุติคิดว่าคลิปของเรามีประโยชน์ เพจของเรามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe มีช่องใน YouTube แล้วนะจ๊ะ มีคน subscribe น้อยมากแม่ ช่วยไปกดนิดนึงไหว้ละ ไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูว่า topic หน้าจะเป็นอะไร สามารถขอ topic ได้นะคะ เหมือนขอเพลงอะแบบ พูดเรื่องนี้ให้ฟังหน่อย อยากรู้ของการทำงานของกองนี้ อยากรู้เรื่องนั้น อยากรู้เรื่องนี้เกี่ยวกับ acting ด้านไหน ถ้าตอบได้จะตอบนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ปิดเหมือนพวก vlog